จ๊ะเอ เด็กๆมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ เด็กๆคะเมื่อวานเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการวัดไปแล้วใช่ไหมคะ ทั้งการวัดความยาว สูงต่ำ แล้วก็การชั่งน้ำหนักใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กมาเรียนรู้เกี่ยวกับการตวง ก่อนที่เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการตวงนั้น เราต้องรู้ความหมายก่อนว่าการตวงหมายถึงอะไรคะคุณครูสุนี
การตวงนะคะ การตวงก็คือถ้าเราตวงของเหลว เราจะเรียกว่าปริมาตรนะคะ แต่ถ้า เราตวงของแห้ง เราจะเรียกว่าปริมาณค่ะ
ค่ะ นะคะ
ตอนนี้มาดูอุปกรณ์นะคะ
ค่ะ
อุปกรณ์ในการตวง ถ้าอุปกรณ์ในการตวงของแห้ง เราจะมีช้อนเห็นไหมคะ ช้อน แล้วก็จะมีถ้วยตวง
ตัวนี้เขาก็จะเรียกว่าช้อนตวงนะคะ
และ
แล้วก็ถ้วยตวง อันนี้ก็สามารถเป็น
ตวงของแห้ง
ตวงของแห้งได้นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นกลุ่มของแห้ง นะคะ ต่อไปตัวนี้ก็จะเป็น เรามาดูกลุ่มของเหลวบ้าง ของเหลวเราก็จะใช้ถ้วยตวงเช่นกันนะคะ ตัวนี้มันก็จะมีขีดบอกปริมาตรขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมีกรวยสำหรับตวงของเหลวเหมือนกันนะคะ ในที่นี้เราจะมาดู สาธิตการตวง
ตัวของแห้งก่อนนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เด็กๆดูนะคะ
ว่า
ตวงของแห้ง อันนี้เป็นช้อนโต๊ะ
ค่ะ อันนี้คืออะไรคะ ก่อนที่เราจะตวง
ก็คือน้ำตาลค่ะ เราจะตวงน้ำตาล2ช้อนโต๊ะนะคะ
น้ำตาล
ตัก พอตักเสร็จแล้วตักพูนๆ แล้วเราก็จะใช้ไม้ปาด เห็นไหมคะ อันนี้เราเรียกว่า1ช้อนโต๊ะ
ค่ะ
แต่ที่คุณครูบอกว่าตวง2ช้อนโต๊ะใช่ไหมคะ เราต้องตักอีกครั้งหนึ่ง
น้ำตาลส่วนมากเราจะตวงในการทำขนมนะคะเด็กๆ เวลาคุณพ่อคุณแม่ทำขนมเนี่ย
ค่ะ เวลาทำขนมเนี่ยเราจะได้2ช้อนโต๊ะ เห็นไหมคะ ต่อไปเราจะมาตวงข้าวนะคะ อันนี้เราเรียกว่า1ถ้วย อันนี้เราเรียกว่าครึ่งถ้วยนะคะ เราจะมาตวงข้าวครึ่งถ้วย
หนึ่งถ้วยนะคะ
นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ปาก เราก็จะได้ข้าวครึ่งถ้วย เห็นไหมคะ
ถ้าเราอยากได้อีกครึ่งถ้วยนะคะ
ดูนะคะ ดูอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมคะ เราก็จะใช้ไม้ปาด
ครึ่งถ้วย
เราก็จะได้ ข้าว2ครึ่งถ้วย
เราก็จะได้ข้าวทั้งหมดถ้วยหนึ่งพอดีนะคะ
นะคะ ใช่
เห็นไหมคะ ดูนะคะว่าจะได้เท่ากับตรงนี้ไหม เพราะเมื่อกี้เราตวงไปนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราใช้ตัวครึ่งถ้วย2อัน ดูนะ นี่เห็นไหมคะเด็กๆเท่ากับข้าว1ถ้วยพอดีเลยเพราะเมื่อกี้เป็นครึ่งถ้วยใช่ไหมคะนี่ เมื่อกี้เราใช้ครึ่งถ้วย2ครั้ง ก็เท่ากับ1ถ้วยพอดีเลย นี่แหละค่ะก็คือถ้วยการตวงนะคะก็จะได้ปริมาณของข้าวที่เราต้องการนะคะทีนี้เรามาดูการตวงของเหลวบ้างนะคะการตวงของเหลวเราก็จะใช้ตัวนี้เป็นถ้วยตวงเหมือนกันซึ่งมันจะมีขีดบอกเลยว่าเราต้องการตวงเท่าไหร่นะคะนี่คุณแม่ก็จะเทน้ำลงไปในนี้ คุณแม่เอาขึ้นมา2ขีดนะคะคุณแม่ก็หยิบแก้วมา2แก้วแบบนี้คุณแม่เอา2ขีดคุณแม่ก็เทน้ำลงไปในถ้วยนี้ปึ๊บ ก็จะได้น้ำในปริมาณเท่านี้นะคะแล้วคุณแม่อยากได้น้ำเพิ่มเมื่อกี้คุณแม่ขีดไป2ขีดใช่ไหมคุณแม่เพิ่มเป็น3ขีด เพิ่มเป็น3ขีดละ ดูสิคะเทลงไปปึ๊บ เป็นยังไงคะ น้ำก็มากกว่าแก้วนี้เพราะว่าคุณแม่เพิ่มปริมาณไปก็คือดูจากขีดนี้ได้เลยแล้วก็สามารถดูจากตรงนี้ได้แก้ว2แก้วนี้รู้ว่าน้ำแก้วนี้ปริมาณน้อยน้ำแก้วนี้ปริมาณมากนะคะส่วนตัวนี้ เป็นกรวยใช่ไหมคะช่วยในการตวงถ้าขอบปากแก้วเนี่ยมีขนาดใหญ่ใช่ไหมคะเราก็สามารถเทน้ำลงไปเลยแต่ถ้าสมมุติว่าสิ่งของบางอย่างเช่นขวดน้ำขอบปากแก้วนี้มันจะขนาดเล็กเราก็ต้องรูเล็กนะคะเราก็ต้องใช้ตัวช่วยก็คือกรวยใส่ลงไปแบบนี้นะคะคุณแม่ก็จะเทน้ำอยากได้น้ำเท่าไหร่ อยากได้น้ำ3ขีดคุณแม่ก็จะเทลงไปเลย ปึ๊บเห็นไหมคะก็จะได้น้ำขึ้นมาเลย แต่ถ้าอยากได้น้ำเยอะกว่านี้อีกก็เทเพิ่มไป เทเพิ่มเลย นะคะ นี่ เห็นไหมคะเด็กๆเราอยากได้น้ำเท่าไหร่เราก็เทลงไปเพิ่มเด็กๆก็สามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่กรอกน้ำได้นะคะทีนี้คุณแม่จะลองให้เด็ก เปรียบเทียบดูนะคะมาเรียงลำดับดู คุณแม่ก็จะมีแก้วน้ำคุณแม่ขอเทน้ำคืนก่อนนะเด็กๆไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมน้ำคุณแม่ถึงเป็นสีฟ้าทำไมถึงเป็นสีฟ้าคะ
เพราะว่าคุณครูใส่สีผสมอาหารลงไปเพื่อต้องการให้เด็กๆมองเห็นได้ชัดเจนค่ะ
ทีนี้คุณแม่ก็หยิบแก้วมาเลย3แก้ว มาแล้วนะคะคุณแม่ก็จะเอาแก้วแรกก่อนคุณแม่จะเอา2ขีดก่อนนะ2ขีดก่อน ปึ๊บ2ขีดนะคุณแม่ก็จะเทลงไปในแก้วนี้เลยแก้วแรกเลยปึ๊บ ต่อไปคุณแม่ก็จะเพิ่มมาอยากได้น้ำเยอะก็จะเพิ่ม มาเป็น3ขีดนี่เพิ่มมาเป็น3ขีด ก็เทลงไปในแก้ว นี่3ขีดแก้วนี้คุณแม่ก็จะเพิ่มมาอีกเพิ่มขึ้นมาเป็น4ขีดเลย4ขีดเลยนะคะก็จะเทลงไป ปึ๊บ ได้น้ำแล้วเห็นไหมคะน้ำทั้ง3แก้วเป็นยังไงคะคุณครูสุนี
ไม่เท่ากันค่ะ
อ๋อน้ำทั้ง3แก้วไม่เท่ากันนะคะคือเราสามารถเรียงลำดับได้เลยใช่ไหมคะไหนลองเรียงลำดับสิคะจากมากไปหาน้อยหรือว่าจากน้อย
ใช่ค่ะ อันนี้ จากมากอันนี้จะถ้าจากมากนะคะอันนี้มากสุดนะคะแล้วก็รองลงมา
ลองลงมา แล้วก็น้อยสุด
นี่ค่ะอันนี้จากมากไปหาน้อย
น้อยหรือว่าจากน้อยไปหามากบ้างคะเรียง
ถ้าจากน้อยไปหามากครูแม่เราก็สามารถสับแก้วได้นะคะ
นี่คือการเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยหรือจากน้อยไปหามากนะคะเด็กๆสามารถเรียงได้นะคะทีนี้คุณแม่ก็มีกิจกรรมให้เด็กทำนะคะเด็กๆไปหยิบขวด
อันนี้ เรียงลำดับ น้อยไปหามาก
มาเลยในถุงการเรียนรู้ที่คุณครูแจกให้นะคะมันจะมีทั้งหมดกี่ขวดนะคะ
3 ขวดค่ะ
มีทั้งหมด3ขวดนะคะเด็กๆไปหยิบมาเลย เวลาเด็กๆจะตวงน้ำเด็กๆต้องไปตวงที่ไหนคะ จะต้องไปตวงที่ไหนเอ่ยต้องไปตวงที่ก๊อกน้ำหรือในห้องน้ำนะคะเพราะจะมาตวงตรงที่นอนหรือที่เด็กนั่งเล่นไม่ได้เพราะมันจะเปียกนะคะทีนี้เด็กๆหยิบขวดมา3ขวดแล้วใช่ไหมคะปากขวดเนี้ยมันเป็นรูเล็กเราจะต้องทำยังไงดีนะ
เราต้องใช้ควยค่ะ
ใช้กลวยในตัวช่วยนะคะแต่ถ้าที่บ้านเด็กๆไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะครูแม่เชื่อว่าเด็กๆต้องสามารถตวงได้เหมือนกันเพราะว่า เด็กๆก็เคยตวงอยู่นะคะครูแม่ก็จะเท น้ำใส่ถ้วยตวงก่อน4ขีดแม่เทแล้วนะ4ขีดก็เทลงไปถ้วย เทแล้ว ตอนนี้คุณแม่ก็จะใส่เพิ่มอีกขึ้นมาเป็น5 ขีด
6 ขีด
6ขีดเลยใช่ไหมคะ6ขีดเพิ่มขึ้นมา เห็นคะมันคือการเพิ่มด้วยนะคะเปลี่ยน ไหม ปึ๊บ น่า ต่อไปก็จะเพิ่มมาอีก เพิ่มขีดขึ้นมาอีก เด็กๆสามารถตวงได้นะ ดู ปึ๊บ ตวงแล้วเห็นไหมคะน้ำทั้ง3ขวดเป็นยังไงคะ
ไม่เท่ากันค่ะ
ไม่เท่ากันนะคะทีนี้เด็กๆลองเรียงลำดับขวดน้ำของเด็กๆดูสิคะว่าให้เรียงจากน้อยไปหามากก่อนค่ะ เรียงหรือยังเนี่ยน้อยไปหามากครูเรียงละน้อยไปหามาก
น้อยไปหามาก
เรียงหรือยังคะ เสร็จแล้วลองเรียงจากมากไปหาน้อยดูค่ะ มากไปหาน้อยปุ๊บ
เอามาก นี้ค่ะ
ไหนตรงกลางหยิบตรงกลางเลยนะคะเรียงจากมากไปหาน้อย เห็นไหมคะ ผลงานชิ้นนี้เด็กๆถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะ เพราะมันเป็นชิ้นงานที่ครูมอบให้เด็กทำนะคะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการตวงไปแล้วใช่ไหมคะ ทั้งตวงของแห้ง แล้วก็การตวงของเหลว
เนี่ย
ของแห้งเขาจะเรียกว่าปริมาณ ส่วนของเหลวเขาจะเรียกว่าปริมาตรนะคะ เด็กๆวันนี้คุณครูแม่กับครูสุนีก็ต้องลาเด็กไปแล้วนะคะ
ค่ะ